ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเนี่ยระบุเลยนะคะว่าหลังจากที่การหยุดยิงมีผลบังคับใช้เนี่ยปรากฏว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยมันพัฒนาในทางที่บวก รวมถึงการหารือทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชา เชื่อว่าการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยมณโฑหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมเนี่ยแถลงวันนี้นะคะว่านับตั้งแต่การหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาไทยกับกัมพูชาได้มีการหารือทวิภาคีกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งการประชุม GBC แล้วก็ประชุม RBC นะคะสมัยวิสามัญซึ่งก็มีความจำเป็นต่อทั้งสองฝ่ายในการส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพ โดยเฉพาะการฟื้นฟูความสัมพันธ์ในทุกด้าน และย้ำด้วยว่าการประชุม RBC ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอระหว่างกองทัพส่วนภูมิภาคและหน่วยงานด้านท้องถิ่นตามแนวชายแดนด้วย รวมถึงความพยายามในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี หลีกเลี่ยงความขัดแย้งตามเจตนารมณ์ที่มีการตกลงกันไว้ในการประชุม GBC ที่มาเลเซียนั่นเองค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ